เอ่อปลาซิว มาตัดหัวมันออก แล้วก็เอาไปแช่น้ำซาวเขาน้ำมาเขาไหมพี่น้อง เอ่อสิบถึงสิบห้านาทีแล้วก็ล้างให้สะอาดค่ะ นี่ค่ะพร้อมที่สิมาปรุงได้แล้วค่ะพร้อมที่สิมาเฮ็ดส้มปลาน้อยไหมค่ะได้แล้วค่ะ อันนี้เฮาสิใส่เครื่องปรุงก็มีจังซี่ค่ะมีเกลือค่ะ มีเกลือ มีกระเทียมค่ะโขลกให้ละเอียด แล้วก็มีข้าวเหนียวค่ะข้าวเหนียวหนึ่ง แล้วก็มีชูรสค่ะ ชูรสนี่แล้วแต่สิใส่หรือบ่ใส่ก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นส่วนผสมค่ะ มีปลาที่เฮาล้างสะอาดแล้ว แล้วก็มีเกลือที่สำคัญนะคะ มีกระเทียมค่ะกระเทียมโขลก แล้วก็มีข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวหนึ่ง ใส่น้ำจักน้อยพอให้มัน แตกโตกันพอพอบ่ให้มันเหนียวไหมค่ะใส่น้ำจักน้อยค่ะ แล้วก็มีชูรสค่ะ นี่ค่ะ เอาทั้ง ทั้งเบิดนี่เอาปลาซิวเอาส่วนผสมทั้งหลายนี่มาคลุกเข้าให้เข้ากันค่ะ มาค่ะ มาเฮ็ดกันเลยพี่น้อง อ่ะลงมือกันเลยพี่น้อง ปลาซิวที่เฮาล้างสะอาดแล้วเฮาแช่น้ำเขามาเรียบร้อยค่ะ เนี่ย เฮ็ดส้มปลาน้อยพี่น้อง แล้วก็ใส่เกลือค่ะ นี่ค่ะเกลือ ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมที่เฮาโขลกให้ละเอียดค่ะ ใส่กระเทียมหลายๆเลยพี่น้องมันจังแซ่บ คันเฮาใส่กระเทียมหลายมันก็สิหอมค่ะ แล้วก็ใส่ ข้าวเหนียวหนึ่งค่ะ ข้าวเหนียวหนึ่งเข้าไปใส่น้ำจักหน่อยให้มันซุยๆค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ชูรสค่ะ ชูรสจักหน่อย เพิ่มความนัวพี่น้อง แล้วก็ ใส่มือขยำเลยค่ะ ขยำส่วนผสมคลุกเคล้าส่วนผสมค่ะ ให้เข้ากันพี่น้อง การคลุกเคล้านี่เราก็ต้องใช้เวลาจักหน่อยค่ะ คลุกโดนๆพี่น้อง คันเฮาคลุก คันเฮายองบ่ได้นี่ มันสิเน่าเด้อค่ะ ส้มปลาน้อยนี่มันสิเน่าเด้อพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้อง เอ่อ คลุกเคล้าใช้เวลาจักหน่อยค่ะ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆพี่น้อง ใช้เวลาจักหน่อยค่ะ เฮ็ดบ่ยากพี่น้อง ส้มปลาน้อย หรือบาง บางที่เขาเจ้าก็เอิ้นปลาจ่อมค่ะ เฮ็ดบ่ยาก อันนี้ เป็นสูตรโบราณโบราณเฮาเนาะ ก็สิประมาณสูตรนี้ล่ะมั้ง หรือสิบ่มีหรือจั่งใดบุ แต่ว่ามันมีสูตรบาง บางสูตร ที่เขาเจ้าบ่ใส่ข้าวเหนียวนึ่ง แต่ว่าเขาเจ้าใส่ ข้าวคั่วแหมพี่น้อง เห็นทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเฮาเพิ่นเฮ็ด เพิ่นใส่ข้าวคั่วเนาะ แต่ว่าทางบ้านนี่ใส่ข้าวเหนียวนึ่งพี่น้อง ใส่สูตรใส่ข้าวเหนียวนึ่งค่ะ หอมพี่น้องหอมเลย นี่ค่ะ วิธีเฮ็ดส้มปลาน้อยสูตรบ้านๆพี่น้อง เราล้างให้ปลาสะอาดสะอ้าน บาดนี้เราก็สิไปใส่กระปุกพี่น้อง ไปใส่กระปุกถิ่มไว้จัก สองสามมื้อ คันแดด คันมื้อใดมันอากาศแดดแดดร้อนๆนี่ก็ใช้เวลาสองสามมื้อก็ได้กินค่ะ ผสม แต่ว่าคันมันอากาศเย็นๆเนาะ อากาศครึ้มเย็นๆ มันก็สิประมาณสี่ห้ามื้อพี่น้อง นี่ค่ะ หอมพี่น้องหอม พอเรา คลุกเคล้าได้ที่แล้วเราก็ บรรจุใส่กระปุกพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง หอมค่ะ หอมแล้ว หอมแล้วหอมแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง แตะลงให้แน่น แล้วก็ปิดฝาค่ะ ปิดฝาแบบนี้พี่น้อง เก็บไว้ สามสี่มื้อสองสามมื้อก็ได้ค่ะคันมันอากาศแดด แล้วก็ เอาไปแปงคำว่าแปงหมายถึงใส่ข้าวคั่วใส่ตะไคร้ ใส่บักเขือคืนจั่งซี้แหมค่ะ กินได้ค่ะ ง่ายๆค่ะ การเฮ็ดส้มปลาน้อยสูตรบ้านๆง่ายๆค่ะ มาแปงมันพี่น้องมาแปงส้มปลาน้อยค่ะ นี่ค่ะส้มปลาน้อยที่ เราเฮ็ดไว้แล้ว ได้ คืนสองคืนแล้วพี่น้องนี่ค่ะ มันสิมาแปง ส้มปลาน้อยนี่เราเฮ็ดไว้ปลาจ่อมนี่เราเฮ็ดไว้นี่ เราก็ต้องมาแปงใหม่เด้อค่ะยามเราสิกิน นี่ค่ะแนวเราสิใส่ก็มีตะไคร้ค่ะ ตะไคร้หั่นเป็นฝอยๆบักเขือเหลืองค่ะ หรือบ้านบ้านเฮาเอิ้นบักเขือคืนค่ะ บักเขือคืนแล้วก็ ข้าวคั่วค่ะ พริกสดค่ะ ผงปรุงรส นะคะ นี่แหละค่ะใส่ให้มันหอม เนาะ ข้างบ้านเอิ้นว่าแปงค่ะแปงส้มปลาน้อย เอามาแปงกันเลยพี่น้อง เอาส่วนผสมนี่ใส่ลงไปใส่ในส้มปลาน้อย นี่ส้มปลาน้อย เฮาแช่ไว้ สามคืนแล้วพี่น้อง สิมาแปงเนาะค่ะ นี่มันก็ส้มแล้วค่ะ กินได้แล้ว ใส่ส่วนผสมลงไปพี่น้อง ตะไคร้ค่ะ ตะไคร้ใส่หลายๆ พริกค่ะ พริกสด เขือเหลืองค่ะเขือคืน ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วใส่หลายๆมันสิได้หอม ผงปรุงรสค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันพี่น้องคนให้เข้ากัน ถ้าเฮาแปงจั่งซี้แล้วนี่ เฮาก็สามารถเก็บใส่ในตู้เย็นไว้กินได้หลายๆมื้อได้พี่น้อง นี่ค่ะ การแปลงส้มปลาน้อยพี่น้อง แปลงส้มปลาน้อยค่ะ ปลาจ่อม เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ ส้มปลาน้อยพี่น้อง หอม เรียบร้อย มาค่ะ มากินนำกันข้าวเหนียวฮ้อนๆ จำแซ่บเป็นตาหน่ายพี่น้อง มาค่ะ คันผู้ใดบ่กินดิบก็เอาไปเฮ็ดให้สุกก็ได้ค่ะ มามากินนำกันแซ่บๆพี่น้องมาค่ะ